คือคนวัยรุ่นนะมึง มันคือคนวัยรุ่น แล้ววัยรุ่นน่ะ มึงลองดูเขามีเมียแล้วมันเพิ่งเป็นแบบข้าวใหม่ปลามันน่ะ กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์อำลาแฟนตัวเองที่เสียชีวิตอ่ะทหารฝั่งเราอ่ะ เขาบอกว่า หลับให้สบายนะเธอทำเต็มที่ที่สุดแล้วฉันภูมิใจในตัวเธอมากกูอ่านข้อความแล้วกูแบบ มันสะเทือนใจนะ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปบอกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าแม่เขามึงคิดดูว่าอาการมันจะสะเทือนใจขนาดไหน แม่นี่คือหงายท้องไปเลยอะ ว่าลูกตัวเองอะ ลูกตัวเองเสีย มึงดูเอาแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นแหละคือการเข่นการฆ่ากันมาสูญเสียกันด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่า เพราะว่าผู้นำปัญญาอ่อนทะเลาะกันนะมึง เพราะอีพวกผู้นำปัญญาอ่อนทะเลาะกัน ไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้ดังใจกัน เป็นเหตุให้คนต้องมาล้มตาย ทำให้เกิดการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักทำให้เกิดการสูญเสีย เด็กนักเรียนอย่างเงี้ย ตาใสๆอย่างมึงเด็กแปดขวบเจ็ดขวบอะต้องมาเสีย เพราะเหตุทางการแบบเพราะการทะเลาะกันของคนที่มีอำนาจอะมึง ทะเลาะกันของคนผู้มีอำนาจอะอยากได้อำนาจอยากได้ผลประโยชน์โดยที่ไม่สนใจใครเลยกูจะเอาอย่างเดียว ตอบสนองต่อกิเลสตอบสนองต่อความต้องการของตนเองโดยไม่แคร์ว่าใครจะเป็นจะตายยังไง มึงลองคิดถึงพ่อถึงแม่ดิ ใจมันแบบ คนเป็นพ่อเป็นแม่คนมันสูญเสียลูกอะลูกน้อยของตัวเองที่ต้องตายจากไปในโลกนี้ มึงว่ามันน่าสะใจตรงไหนวะ กูไม่เห็นความสะใจก่อนหน้านี้อิสราเอลกับปาเลสไตน์มันตีกันใช่ไหม ที่กูเล่าให้ฟังว่าอีกฝ่ายหนึ่งพอเวลายิงขีปนาวุธเหนือกว่าก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เฮ้เฮ้เฮ้ ดีใจที่อาวุธยุทโธปกรณ์ของตัวเองเหนือกว่าก็สะใจ กูไม่เห็นรู้สึกยินดีกับความสะใจนี้เลยมันสูญเสียทั้งคู่เขาก็สูญเสียเราก็สูญเสีย มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาน่ายินดีหรือไม่ใช่เรื่องที่จะน่าสะใจหรือไม่ใช่เรื่องที่จะแบบว่าเออกูสะสะใจนี่มึงอย่ามาสู้กับกูอาวุธยุทโธปกรณ์กูมันเหนือกว่า ถ้าในทางกลับกันนะวันหนึ่งมันมีสงครามใหญ่ขึ้นมาจริงๆแล้วในวันนั้นเราไปสู้กับประเทศที่เราไม่สามารถสู้ได้ เราตกอยู่ใต้อำนาจอยู่ใต้อานัตของประเทศที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่าเรา มึงว่ามึงวันนั้นมึงขำออกหรือเปล่ากูถามแค่เนี้ย มึงจะสะใจเป็นมึงจะสะใจกันได้ไหม จะสะใจกันออกไหมไม่มีทาง คนเหนือกว่าย่อมสะใจได้คนเป็นผู้น้อยสะใจไม่ออกหรอกมึงเพราะมันโดนทำลาย ไม่มีทางหรอกมึงบอกว่ายอมตายยอมตาย ถึงเวลาเมื่อกลัวตายทหารเขาเสี่ยงตายเข้าไปช่วยก็จริงแต่นั่นก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ที่เขาพึงกระทำเพื่อรักษาประเทศ แต่กูถามพวกมึงอะไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวกันถึงเวลาจริงมึงกล้าตายกันเหรอ มึงกล้าเหรอกูถามแค่นี้ถ้าจำถ้าเลือกได้มึงก็ไม่ไปหรอกมึงก็นั่งปากดีอยู่ในประเทศดีกว่ามึงนั่งปากดีอยู่ในบ้านดีกว่า แต่เวลามึงอยู่หน้างานจริงมึงรู้ไหมทหารเขามีความหวาดกลัวขนาดไหน มึงรู้ไหมว่าทหารแต่ละคนน่ะมันสวดมนต์มันกังว้ากังวลมันจับเครื่องรางของขลังตามความเชื่อของตัวเองมันอ้อนรองอ้อนอ้อนวอนขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันภาวนาอยู่ในใจตลอดเวลาด้วยความกังว้ากังวลว่ากูจะเป็นชีวิตต่อไปไหมที่กูต้องตาย กูจะเป็นคนต่อไปไหม ที่กูจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกกูจะเป็นคนต่อไปไหมที่จะไม่มีโอกาสได้เจอพ่อแม่หรือไม่ได้เจอภรรยาของตัวเองอีกแล้ว มันนั่งกังวลตลอดเวลามึงมึงเห็นวิดีโอคนที่ลูกชายอ่ะโดนเกณฑ์ไปแล้วแม่วิดีโอคอลหาลูกอ่ะแล้วแม่ร้องไห้อ่ะ รู้ว่าลูกตัวเองต้องไปออกรบอ่ะ คนเป็นแม่มึงมันแบบสติแทบจะแบบ แทบจะขาดออกจาก ออกจากกันน่ะ มันแทบจะสะบั้นออกจากการสติสัมปชัญญะมันแทบจะ มันมันมึงมึงคิดไม่ออกหรอกมึงไม่มึงมึงไม่ได้เป็นเองมึงไม่ได้เจอเองมึงไม่มีทางออกมึงไม่มีทางคิดออกเลยว่า คนที่มันไปอยู่หน้างานมันเป็นยังไงมึงคิดไม่ออกหรอก แล้วคนเป็นทหารที่เป็นลูกกับมึงปาดน้ำตาตัวเองตลอดเวลาพอเวลา เห็นแม่ตัวเองร้องไห้ปาดน้ำตาตลอดเวลามึง เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสกลับมาเจอแม่อีกไหม แม่ก็ไม่รู้จะมีโอกาสกลับมาเจอลูกตัวเองอีกไหมลูกตัวเองจะมีโอกาสกลับมาเจอได้หรือเปล่า มึงมันไม่ดีหรอกสงครามมึงอย่าไปเชียร์ วางไปเฉยๆให้เขาบริหารจัดการกันไป เราต้องบริหารจัดการให้รัฐบาลเขาบริหารจัดการให้ทหารเขาบริหารจัดการให้แม่ทัพให้ภาคที่เกี่ยวกับรัฐบาลให้เขาจัดการไปมึงอย่าไปเย้ยวมันเย้ยวไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร มันจะเกิดการยุแยงตะแคงรั่ว แล้วทุกวันเนี่ยมึงดูดิมันเข้าทางเขมรหมดเลยมันจะดึงเราขึ้นศาลมันจะดึงเราขึ้น ยู เอ็น มันจะดึงเราขึ้นอะไรก็ได้ที่เป็นระดับสหประชาชาติกองกลาง มึงมึงอย่าคิดว่ามันโง่นะมันโคตรฉลาดมันลากมึงขึ้นได้แล้ว นี่ไงเขาประชุมลับกันแล้วแล้วเขมรมันส่งจดหมายไปว่าให้เรียกประชุมแล้วมันเรียกประชุมได้แล้ว มึงอย่าคิดนะมึงชนะสงครามในประเทศก็จริงแต่มึงอาจจะไปแพ้สงครามนอกประเทศก็ได้ เขาอาจจะเห็นว่าไอ้รอยต่อตรงนี้อาจจะเป็นของเขมรก็ได้มึงอย่าลืมมันเคยชนะมึงมาแล้วนะ มึงชนะมันด้วยยุทธอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จริงแต่มึงอาจจะพ่ายแพ้ในกลยุทธ์ของทางโลกก็ได้ ขนาดตอนนั้นศาลโลกยังเข้าข้างมาเลย ทั้งทั้งที่ทุกอย่างมันบ่งจอกชัดเจนว่าเป็นของเราแล้วมึงคิดว่าอันนี้จะรอดเหรอกลยุทธ์เดิมเลยมึงเขมรไม่ได้มีอะไรอ่านง่ายเลยไม่ได้มีอะไรอ่านยากเลย แต่พอคนเรากันเองนี่แหละปั่นง่าย มันจุดชนวนอะไรนิดนึงพวกมึงก็เป็นเป็นบ้าเป็นหลังกันแล้วด่ากันกระสาเสียเทเสียแต่ความเป็นจริงมันต้องการเข้าไปจุดนี้ มึงอย่าคิดนะว่ามันโง่มันไม่โง่นะมึงถ้ามันมันโง่มันจะขึ้นมาเป็นผู้นำระดับประเทศได้เหรอ อย่าไปเย้ว มันทำร้ายทำลายเราก่อนก็จริงแต่ก็ให้ทหารจัดการไปแต่ไม่ใช่มึงไปยุยงปกปั่นให้ทำร้ายทำลายกันในประเทศให้ไปทำร้ายทำลายเขาคนที่เขามาทำงานมึงไปยุยงส่งเสริมให้ตีกันทะเลาะกันให้ทำลายทำร้ายชีวิตกัน มันไม่ได้นะมึง อันตราย แล้วตอนนี้สื่อต่างประเทศมึง มันไม่ได้มีทุกประเทศที่เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยโดนกระทำนะมึงตอนนี้หลายประเทศเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนกระทำมึงต้องตั้งสตินะ มึงรู้ไหมลูกศิษย์กูเนี่ยส่งมาให้กูเนี่ยบอกอาจารย์ช่วยหน่อยประเทศเยอรมันเขาออกสื่อว่าคนไทยประเทศไทยเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนเป็นคนเปิดก่อนใช่พวกเราอ่ะมันคนไทยเรารู้ไง เรารู้กันดีว่าใครเริ่มก่อน แต่สหประแต่ข้างนอกเขารู้ไหมล่ะเขารู้กับมึงไหมใครทำข่าวได้เก่งกว่าคนนั้นชนะ แล้วมึงรู้ไหมใครทำข่าวได้เก่งกว่าเขมร ทำข่าวได้เก่งกว่าพวกเรามึง มันพูดเขมรทีไรมันตีเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วมันออกไปต่างประเทศมันไปพูดทุกอย่างหมด จนหลายประเทศเนี่ยไปเข้าใจว่าประเทศเราอะเริ่มก่อน มึงอย่าคิดว่าต่างประเทศเขาจะเห็นว่าเห็นด้วยกับเราหมดนะมึง เพราะหลักฐานมันไม่ชัดมันมีแค่เรากับมันที่รู้ มีอยู่แค่เรากับมันเท่านั้นเลยที่รู้คือที่เหลือไม่มีใครรู้เลย ข้างนอกเขาก็ต้องอาศัยฟังข่าวฟังจากรัฐบาลไทยด้วยฟังจากรัฐบาลกัมพูชาด้วยเขาต้องฟังกันทั้งสองฝ่าย มันไม่ใช่ว่าเขาจะมาฟังเรามึงจะเสนออะไรมึงเสนอด้านเดียวเขาไม่ได้มาฟังมึงด้านเดียวเขาฟังจากด้านนู้นด้วย ด้านนู้นมันก็มีหลักฐานด้านเรามันก็มีหลักฐานต่างคนต่างมีหลักฐานต่างคนมันก็ต่างว่าตัวเองถูก ต่างคนก็ต่างว่าตัวเองเป็นคนเป็นคนถูกกระทำ แต่มึงอย่าลืมนะว่ากัมพูชามันใช้ลูกอ้อนตรงนี้นะมึง ลูกอ้อนคืออะไร ลูกอ้อนความอ่อนแอความยากจนของประเทศมันเล่นบทนางเอกเลยกูบอกให้ดาวพระศุกร์มาเลย อ่อนแอมาเลยปวกเปียกมาเลยแล้วพระเอกมึงก็รู้อยู่เป็นยังไงโง่ พระเอกโง่ รัฐบาลกำลังเก็บหลักฐานกูถามจริงมึงยังไว้ใจรัฐบาลอีกเหรอ ฮะ กูถามจริงเลยก่อนหน้านี้กูเห็นอะไรออกมาพูดอะไรกันว่า กับระเบิดเป็นของเก่าแต่ทหารออกมาบอกของใหม่ รัฐบาลบอกว่าไม่มีการปะทะกันแน่นอนนี่ไงไม่มีการปะทะ เอฟ สิบหก ไปกี่รอบแล้วเนี่ย มึงยังไว้ใจได้เหรอกูถามจริง เพราะฉะนั้นมึงอย่ามาแบบว่ากำลังเก็บข้อมูล มึงรู้ได้ไงว่าข้อมูลที่มึงมีมันจะเอาชนะเขาได้ อันตรายนะมึงเพราะฉะนั้นพวกมึงต้องตั้งสติสัมปชัญญะ พยายามมีสติในการรู้เนื้อรู้ตัวอย่าไปเย้ยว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 กัน ต้องตั้งสติสัมปชัญญะ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ ปล่อยให้รัฐบาลทำงานปล่อยให้ทหารทำงานพวกมึงอย่าไปสร้างเหตุเขาเรียกว่าไปสร้าง hate speech อะ ไปสร้างคำพูดวาทกรรมให้มันแบบเกิดความรังเกียจเดียดฉันเกิดความเกลียดชัง แล้วมันไม่ได้เกลียดชัง ประเทศข้างนอกมันกลายเป็นเกลียดชังกันในประเทศแล้ว แม้แต่คนที่เป็นต่างชาติต่างเขมรเนี่ยมาอยู่ในไทยมันจะมองเราเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน เพราะฉะนั้นอย่าไปทำร้ายใครมีสติ ถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายเราในประเทศปล่อยเขาไปแต่ถ้าเขาทำร้ายเราในประเทศบ้านเรามันมีกฎหมายเรามีตำรวจเรามีทหารเดี๋ยวเขาก็จับเดี๋ยวเขาก็จัดการไอ้คนพวกนี้ไปเอง แต่เราอย่าไปทำร้ายเขาก่อนมันจะมองเป็น มันจะมองเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนจะทำอันตรายแก่ใครก็ได้ปล่อยให้เขาทำเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปแต่เราจะไม่เป็น อย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมีสติอยู่กับปัจจุบันเจริญเมตตาไป เจริญเมตตามีสติ ถ้าเราไม่จะช่วยกันเจริญเมตตาไม่ช่วยกัน ช่วยกันไม่ช่วยกันพูดให้มันแบบดับความโกรธลงเลยอ่ะมึง สุดท้ายแล้วคนที่เสียหายที่สุดจะเป็นพวกเรากันเอง แล้วตอนเนี้ยโทสะทั้งประเทศความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันทั้งประเทศ ในเวลานี้เราชาวพุทธต้องควรทำอะไร ชวนกันเจริญเมตตา ช่วยกันช่วยเอามาบอกสายใครไลฟ์สดเนี่ยช่วยกันไลฟ์สดบอกเลยอย่าให้เกิดโทสะอย่าให้เกิดอย่าให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไปมากกว่านี้แค่นี้มันก็เสียหายช้ำอกช้ำใจกันมากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดอันตรายอันตรายต่อกันเลยอย่าให้มันเกิดการทำร้ายทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันและสังคมมันไม่ดีหรอก สงครามมันไม่ดีหรอกเราต้องช่วยกันเยียวยาจิตใจซึ่งกันและกันช่วยเป็นกำลังใจกำลังจิตกำลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราต้องมีสติสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันอย่าให้เกิดความโกรธความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย คนที่สูญเสียเขาไม่ใจเย็นหรอกแล้วมึงทำอะไรได้ ไหนมึงตอบกูหน่อยสิถ้ามึงไม่ใจเย็นแล้วมึงจะโกรธโกรธไปแล้วมันแก้อะไรได้ ตอบกูหน่อยสิกูอยากรู้มึงทำอะไรได้ มึงก็ทำอะไรไม่ได้มึงสุดท้ายมึงก็ต้องให้รัฐบาลทำต้องให้กองทัพทำมึงทำอะไรได้อะมึงโกรธไปมึงก็ ไฟสุมตัวเองเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่มึงจะมานั่งโกรธแค้น ทำไมมึงไม่รวบรวมผลิตสติสัมปชัญญะช่วยกันขวนขวายในการทำช่วยกันไปเยียวยาจิตใจคนที่กำลังอพยพ ช่วยกันบริจาคช่วยกันหาข้าวหาน้ำไปดูแลคนที่เขากำลังอพยพในพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบ ช่วยกันขวนขวายในการเยียวยาจิตใจผู้ที่ประสบภัย อย่างน้อยเขาสูญเสียแต่เราช่วยเหลือในการบริจาคให้เงินให้ทองในการเริ่มต้นในการใช้ชีวิตกับเขา อันนี้สมควรแก่การทำไหมพวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันในฐานะประชาชน มึงดูคนที่เป็นทหารน่ะโดนกับระเบิดขาขาดอ่ะ มึงดูน่ะ หน่วยงานต่างๆวิ่งเข้าไปเอกชนเข้าไปนั่นน่ะเยียวยาที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่สามารถทำได้คืออะไร ช่วยกันทำให้เขาอยู่ต่อไปได้ โดยมีเงินมีทองให้ใช้ชีวิตได้อย่างดี ใครสามารถทำตรงไหนได้ใครบริจาคโลหิตได้ไปบริจาคโลหิตใครบริจาคข้าวบริจาคน้ำได้ไปบริจาคข้าวบริจาคน้ำใครไปเป็นอาสาในจุดใดได้ไปเป็นอาสาในจุดนั้น ใครสามารถให้ข้อคิดให้แง่คิดให้กำลังจิตกำลังใจต่อคนทั้งชาติต่อคนทั้งประเทศให้มีสติสัมปชัญญะลุกขึ้นมาได้ ก็ช่วยกันขวนขวายในการให้สติ ในเวลานี้มันจะขาดสติกันหมดแล้วอินฟลูเอนเซอร์บางคนอย่างเงี้ยไปเรียกร้องหาจะไปทำร้ายทำลายคนเขมรในประเทศไทยอย่างเงี้ย มึงต้องกระตุ้นเตือนสติไม่ใช่ให้วัยรุ่นออกไปเย้ยวเย้ยวเย้ยววิ่งทำร้ายใครก็ได้ บ้านเรามันจะดูเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนมันจะเป็นการทำอันตรายลุกลามสวัสดิภาพเสรีภาพของบุคคลที่อยู่ในประเทศ แล้วต่างประเทศจะมองเลยว่ากูไม่กล้าเข้าประเทศนี้แล้วเพราะเข้ามาแล้วสุดท้ายมันกลายเป็น มันกลายเป็นอะไรอ่ะมันกลายเป็นอันตรายไปหมดจะทำลายใครก็ได้จะทำลายชีวิตใครก็ได้ แล้วถ้าสมมุติเขาเกิดเป็นต่างประเทศแล้วต่างในประเทศเขาผู้นำเขาเกิดเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามแสดงว่ามันจะทำร้ายกูด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย ประเทศไทยยังปลอดภัยอยู่ไหม ประเทศไทยยังเป็นประเทศแห่งแห่งเมืองยิ้มอยู่ไหม มึงต้องตั้งสตินะมันมีผลกระทบมากมายความโกรธไม่ทำให้อะไรดีขึ้นความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่มีอะไรทำให้ชีวิตเราดีมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ปล่อยให้รัฐบาลเขาทำหน้าที่ปล่อยให้หน่วยงานรัฐทหารทำหน้าที่ เราปล่อยเขาไปเราไปโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยในสิ่งที่เป็นรูปธรรมอย่าไปช่วยในสิ่งที่เป็นนามธรรม อย่าให้อย่าไปช่วยในสิ่งที่มันยิ่งซ้ำเติมให้มันแย่กว่าเดิมต้องช่วยในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิม เออแต่กลุ่มคนที่มาละลานคนไทยในประเทศเนี่ย ใครรู้พิกัดมึงแจ้งความเลยให้ตำรวจมาจับมารวบมันไป ใครที่พยายามปั่นกระแสใครคนอะไรอะคนเวียดนามในประเทศคนเล็กคนพม่าไอ้เขาเรียกอะไรคนกัมพูชาในประเทศไทยอะที่มันพยายามปลุกปั่นให้คนกัมพูชาด้วยกันออกมาตั้งม็อบมาตั้งอะไรมาทำร้ายคนไทยอ่าอันนี้มึงแจ้งความจับมันเลย อันนี้กูเห็นด้วยมันดีมันควรแก่การทำเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามมันต้องแยกแยะ มันต้องประกอบด้วยสติพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะใครก็ตามเนี่ยช่วยกันกระตุ้นเตือนสังคมว่าอย่าไปโกรธไปเกลียดอย่าไปทำร้ายทำลายใครมันต้องแยกแยะ นั่นมันเป็นเรื่องสงครามระหว่างประเทศแต่ภายในเราต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ภายในเราต้องดีภายในเราต้องสมัครสมานสามัคคี มันไม่ใช่ทุกคนที่เลวชั่วมันมีคนดีอีกเยอะแยะ มีสติรู้ตัวเยอะๆ อย่าไปสร้างเหตุอะไรที่ทำความไม่ไม่ทำให้เกิดความไม่ชอบธรรม ในประเทศของเรา ต้องมีเมตตาต่อกัน แต่ส่วนที่มึงจะไปบอมอะไรไปเถอะทำตามหน้าที่ทำตามเหตุไป กูไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นเลย ถ้าจะทำก็ทำไป มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเขา ใส่เรามาแล้วก็ต้องใส่เขากลับก็เป็นไปตามเหตุลายเรานั่นมันเป็นบุคคลที่เขาไม่เกี่ยวข้อง กูเข้าใจว่าพวกมึงเจ็บแค้น แต่มึงต้องแยกแยะคนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง เขาอยู่ในประเทศเขาจะเกี่ยวข้องอะไร เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เออ ไอ้ส่วนที่ด่าก็ว่ากันไปสิมึงก็ไปแจ้งความจับมันแต่ไอ้ส่วนที่เขาไม่เกี่ยวข้องก็ทำงานตามปกติเขาอยู่แผงปลาเขาขายของเขาแบกหาม เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามเขาไม่ได้ปลุกปั่นอะไรเขาทำงานด้วยความ ระมัดระวังและบางคนเนี่ยถึงขั้นไลฟ์สดขอความเห็นใจขอเมตตาบางคนเนี่ยขอร้องไห้เลยมึงไลฟ์สดออกมาเนี่ยอัดวิดีโออ่ะบางคนร้องไห้น้ำตาไหลเลยขอเถอะอย่าทำร้ายพวกผมเลย อย่าทำร้ายพวกหนูเลย มาแล้วทุกวันนี้ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วไม่กล้าออกไปทำงานเพราะกลัวจะโดนอันตรายกลัวว่าคนรู้ว่าเป็นความผิดแล้วจะโดนทำร้าย มึงบ้านเรือบ้านเมืองเรามีกฎหมายมึงไปทำร้ายเขาไม่ได้มึงติดคุกนะ แม้มันจะเป็นคนต่างชาติก็ตามแต่มึงไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครในประเทศ แต่ถ้าต่างประเทศลุกลานก็ไปสร้างเหตุแห่งการตอบโต้กัน ในระหว่างชายแดนนั่นมันเป็นเรื่องของชายแดนมันไม่ได้เกี่ยวกับในประเทศมันไม่ได้เกี่ยวกับในแต่จังหวัดอื่นมันอยู่เฉพาะในจังหวัดนั้น โอ้ มันไม่ควรเลยมึงมันกลายเป็นแบบไปช่วยกันเย้ยวบางคนก็เย้ยวแบบหนักมากแต่ไม่มีสติในการตักเตือนกัน แล้วก็อ้างกันแต่ว่ามันเริ่มก่อนมันเริ่มก่อนมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครเริ่มก่อนมันเริ่มก่อนมันก็ให้มันรับผลของการกระทำไปรัฐบาลไทยจัดการไปเลยเหตุจากการที่มันเริ่มก่อน แต่เขาเดินอยู่ในประเทศอ่ะเขาไม่ได้เริ่มกับมึงมึงไปเริ่มกับเขาทำไม มึงเป็นอะไร มันไม่ใช่เรื่องนะ มึงต้องแยกแยะหน่อยไม่ใช่มึงจะโกรธจะเกลียดจะอาฆาตพยาบาทมาดร้ายจนเกิดการทำร้ายทำลายกันในประเทศ มันเกินไป มึงทำลายกันได้เหรอ มึงจะถึงขั้นทำลายกันในเมืองเนี่ยนะ เถื่อนไปหรือเปล่าเมืองเกินไปถ้ามึงอยากทำ กูแนะนำสมัครแล้วไปเป็นทหารชายแดน กูแนะนำจริงๆมึงสมัครเลยแล้วมึงไปชายแดนเลยมึงอย่ามาเก่งที่นี่ อย่ามาเก่ง อย่ามาทำตัวโชว์ว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้มึงสมัครไปชายแดน ไป ไปตัวที่เขาเสียชีวิตกันน่ะ ไปตัวที่เขาตุยอ่ะ มึงไปตุยแทนทหารพวกนั้นที่เขาเป็นทหารจริงๆนั่นน่ะมึงไปตรงนั้นดีกว่ากูแนะนำ ไปเลย อย่ามาปากดีในโซเชียลอย่ามาปากดีแกว่งหาทำร้ายทำลายใครมันไม่เกิดประโยชน์หรอกมึงทำลายกันในประเทศมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ช่วยห้ามสงคราม ถ้ามึงเก่งขนาดนั้นจะถึงขั้นทำลายคนเขมรในประเทศไทยที่เขามาอาศัยทำงาน กูแนะนำ ไปชายแดน ถ้ามึงเก่งจริงไปชายแดน ไปชายแดนเถอะ อย่ามานั่งละลานคนอื่นให้มันเสียหายต่อชื่อของประเทศเลย มีคนชั่วๆอย่างมึงไม่กี่คนเนี่ยทำให้ประเทศเนี่ยเสียหายได้เลยนะกูจะบอกให้ มันจะกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนเลยนะมีสันดานไม่กี่ตัวไม่กี่คนที่เที่ยวละลานชาวบ้าน เที่ยวละลานคนอื่นทำตัวเป็นอันธพาล มึงโกรธไปลงชายแดน มึงเกลียดไปลงชายแดน มึงอยากแก้แค้นไปลงชายแดน มึงจะมาทำไมตรงนี้ในกรุงเทพก็ไม่ได้มีสงคราม ในจังหวัดอื่นๆไม่ได้มีสงครามมึงไปสุรินทร์นู่นไปตรงนู้นจ้า ที่ที่มึงจะลงไปลงเต็มที่เลยมึงจะซัดใครมึงซัดเลยมึงเดินลุยเข้าไปในสนามเลย มึงจะเอาใครมึงจะเอาใครให้ร่วงมึงเอาเลย มึงควรไปตรงนั้น ไม่ใช่มาวิ่งทำร้ายกันในกรุงเทพในกรุงเทพมันไม่มีใครจังหวัดอื่นมันไม่ได้มีสงครามเขาอยู่กันอยู่เย็นเป็นสุขเขาอยู่กันสงบที่มันไม่สงบคือชายแดน ไปจ้าเชิญ ถ้ามึงจะเก่งไปเก่งตรงนู้นอย่ามาเก่งตรงนี้ ตรงนี้เขาไม่เรียกว่าเก่ง เขาเรียกว่าสวะ เขาเรียกว่าอันธพาล มึงอยากจะเก่งไปเก่งตรงนู้นนู่นเก่งให้มันถูกที่ถูกทาง หัดมีสติหน่อย กูเตือนสติรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวหาเลยอะกู กูไม่ได้เข้าข้างเขมร กูก็ด่ามาเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเลยเถิดมันบานปลายกูก็ต้องออกมาเตือนสติ จะไม่ให้กูเตือนสติได้ยังไงในเมื่อมันผิดพลาดไปหมด มึงต้องมีสติรู้จักแยกแยะไม่ใช่เหมารวมทั้งหมด ทุกคนก็เป็นห่วงชีวิตตัวเองทั้งนั้น มึงอย่ามาทำให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนกันในในที่พื้นที่ที่มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาสงคราม มึงอยากจะแก้ไขปัญหามึงไปเถอะไปเลยไปสุรินทร์มึงเหมารถไปเลยเหมารถบัสไปเอาพวกมึงรวมตัวกันไป ไม่ใช่ไปวิ่งทำร้ายทำลายทำอันตรายชาวบ้านเขา ไม่แยะไม่แยกแยะ หัดมีสติกันหน่อยเถอะใครมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ไปใครไม่มีหน้าที่ก็ไม่ต้องไปทำ ทำหน้าที่ของตัวเองไปหน้าที่พลเมืองมึงเอารับผิดชอบตัวเองดีหรือยัง เก่งมากนะมึงไปตุยแทนทหารนู่นไป กูไม่อยากให้ทหารต้องมาเสีย ชีวิตพวกมึงมีค่ามากนะใช่ไหมไป ไปแทนทหาร กูอยากให้พวกมึงที่ปากเก่งไปแทนทหารเหล่านี้จังเลยอ่ะ เพราะทหารพวกนั้นชีวิตเขามีคุณค่ามากกว่าพวกมึงพวกมึงอ่ะใส่อารมณ์อย่างเดียว ทหารเขาไม่ได้ใส่อารมณ์แบบพวกมึงนะทุกอย่างที่เขาทำเขาเป็นสุภาพบุรุษทหารอ่ะ ทหารจะทำทุกอย่างต้องทำตามคำสั่ง เขาต้องได้รับคำสั่งเขาจึงทำทหารไทยจึงเป็นสุภาพบุรุษ แต่สิ่งที่พวกมึงทำกันน่ะเรียกว่าคนพาล พวกมึงไม่ได้รับคำสั่งจากใครเลยพวกมึงทำกันเอง นี่เรียกว่ากองโจร ไม่ใช่ผู้ปกป้องประเทศ คนปกป้องประเทศเขาอยู่ชายแดนเขารับคำสั่งจากแม่พักแม่ทัพภาค เขารับคำสั่งจากผู้บัญชาการ เขารับคำสั่งจากคนที่เกี่ยวข้อง เขาจึงลงมือทำไม่ใช่ เขาทำตามอารมณ์ของตนเอง อันนี้เรียกว่าชั่วเรียกว่าหยาบ ไม่ควรแก่การทำมันไม่ใช่สุภาพบุรุษ หัดทำตัวเป็นสุภาพบุรุษหน่อยไม่ได้มีใครสั่งให้มึงทำมึงไปทำทำไม มึงเป็นหมาก็เหรอรับความรับคำสั่งเหรอเป็นหมารับคำสั่งกันเหรอ กูไม่เข้าใจทำไปทำไมไปรังแกคนอื่นทำไม กูเตือนเท่านี้แหละได้ก็ได้ใครจะเกลียดกูก็เกลียดไปเถอะกูไม่สนใจหรอกกูพูดทุกอย่างตามเหตุตามผล กูไม่ได้เอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งกูเอาความถูกต้องกูเอาความจริงกูเอาความปลอดภัยของประชาชนคนคนมนุษย์ด้วยกันเนี่ย ความเป็นมนุษย์อะมึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีของคนที่มีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตในประเทศ มีสิทธิ์เราทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้แผ่นดินไทยถ้าคนคนนั้นเป็นคนดีถ้าคนคนนั้นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ฉ้อฉลฉ้อโกง ขนาดคนโกงกันในสภานะมึงยังปล่อยให้ใช้ชีวิตในประเทศได้เลยกูไม่เห็นจัดการอะไรที่เวลานี้มามึงจะจัดการเขาทั้งที่เขาไม่ได้มาทำร้ายทำอันตรายอะไร กูพูดเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศนะ อีพวกนอกประเทศก็ส่วนหนึ่ง หัดตั้งสติกันหน่อยเถอะ ขอดูวิวหน่อยได้ไหมเอาแล้วมึงไม่เห็นแล้วเนี่ยก็อยู่ข้างหลังกูเนี่ยวิว สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราจะใช้ช่องนี้ไปเจ็ดวันนะช่องนี้คนตื่นทำคนตื่นคุย เจ็ดวันติดตามไว้เลย เพราะว่าช่องหลักเนี่ย เป้วถาวรไปแล้วช่องคนตื่นทำ และช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติช่องสำรองก็เป้วไปอีกหนึ่งช่องเจ็ดวัน ก็จะเหลือช่องนี้แหละที่เป็นช่อง ปัจจุบันที่จะใช้ได้ในเจ็ดวันนี้ อ่ะทุกคนอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานช่วยอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้ะ ช่วยอุดหนุนของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน เย็นย่ำค่ำมืดและช่องหลักกูไลฟ์สดไม่ได้ตอนเนี้ย ขายของลำบากแน่กูเนี่ยคนไม่ขึ้น แนะนำทุกน้ำพริกอร่อยหมด อ่ะปักตะกร้าให้หน่อยจ้าแอดมิน รบกวนช่วยปักตะกร้าให้หน่อยจ้า รบกวนปักตะกร้าให้ด้วยจ้าแอดมินคนไหนปักตะกร้าได้ อ่ะปักได้แล้ว พรุ่งนี้เราก็จะทำบ่ออีกนิดหน่อยระหว่างนี้ก็ ช่วยซื้อของด้วยจ้ะมะม่วง